โอเคนะครับวันนี้รายวิชาเภสัชกรรมไทย1นะครับเราก็จะพูดถึงเครื่องยา นะครับเครื่องยาก็คือส่วนที่นิยมเอามาทำเป็นยานะครับสมุนไพรมีอยู่หลายส่วนสมุนไพรบางต้นใช้ทุกส่วนเอามาทำเป็นเครื่องยาสมุนไพรบางต้นนิยมใช้บางส่วนนำมาทำเป็นเครื่องยา นะครับดังนั้นคำจำกัดความของคำว่าเครื่องยาคือส่วนของพืชสมุนไพรที่นำมาใช้นะครับอย่างเช่นถ้าเราไปร้านขายยารูปที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือหญ้าคา ถ้าเราบอกว่าซื้อหญ้าคาเครื่องยาที่ได้จากหญ้าคาก็คือราก นะครับก็คือรากเพราะว่าส่วนใบส่วนอื่นไม่นิยมนำมาทำเป็นยานะครับ
อาจารย์อย่าลืมบันทึกนะคะ
สังเกตตัวรากหญ้าคารากหญ้าคาก็จะเป็นขาวๆประมาณ พวกไม้ขีดไฟ นะครับ หน้ากระเด่นของเขาจะมีข้อ นะครับมีเป็นข้อแบบนี้นะ มีเป็นข้อๆนะครับ รากหญ้าคาจะเจอในน้ำจับเลี้ยงนะครับเวลาเครื่องยาเนี่ยต้องไปเปิดดูชีตอันเก่าที่ผมพูดด้วยนะครับลองเทียบกันแล้วก็รูปทั้งหมดผมก็จะอัพในอัลบั้มเดิมนะครับเข้าไปในอัลบั้มเดิมผมก็จะเพิ่มเข้าไปให้นะครับหลังเรียนเสร็จผมก็ สอนไปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยนะครับแล้วก็จะอัพเข้าไปในอัลบั้มนะครับประมาณเท่ากับไม้ขีดนะครับอันนี้คือนิ้ว ก้อยอยู่ในน้ำจับเลี้ยงนะต้มเสร็จแล้วมันก็จะรสหวานสังเกตหญ้าคาเวลาหักมันจะเหนียวๆนะครับ นี่นะมันจะไม่หักเลยนะ เนี่ยมันจะเหนียวเหนียว นะครับ ดังเปาะแต่ว่า หักไม่ขาด หญ้าคาขับปัสสาวะ หน้าตาประมาณนี้อ้อยนะครับจะเป็นอ้อยแดงนะครับ อ้อยเรามีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับอ้อยที่ไหว้ครูจะลำเท่ากับเท่าแขนเลยตัวนั้นเป็นอ้อยดำ แต่ถ้าอ้อยแดงเอาไว้ทำยานะครับจะลำเท่ากับนิ้วโป้ง นะครับลำเท่ากับนิ้วโป้งนี่ถ้าแห้งแล้วก็ประมาณนี้ นะครับนี่นิ้วโป้งผมประมาณนี้ นิ้วชี้ประมาณนี้ พอมันแห้งไปมันก็จะยุบเหลือตรงนั้นนะครับจุดสังเกตนะครับก็คือตรงหน้าตัดนะครับ มีข้อ นะครับมีข้อ เป็นกลวงๆแบบนี้นะครับ กลวงๆมีข้อ สี ก็เหมือนอ้อยนี่แหละ อ้อยแดง นะครับอ้อยแดง ตัวนี้ขับปัสสาวะดีมากนะครับ เราเอาไว้ใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องปัสสาวะขัด การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะต่างๆใช้ได้ทั้งเพศหญิงเพศชายนะครับแล้วก็สรรพคุณของเขาก็จะช่วยในการ ปรุงปรับสภาพรสยาไม่ให้มันขมมาก นะครับ ยาไทยเขาก็จะใส่อ้อยแดงอ้อย สามสวน นะครับอ้อยสามสวนก็คือชะเอมไทยนะครับ เอมไทยชะเอมเทศพวกนี้เป็นตัวยาให้กำลังบำรุงเนื้อหนังนะครับบำรุงกล้ามเนื้อบำรุงร่างกายแล้วก็ช่วยให้ยาไม่ขมมากนะครับนิยมเป็นตัวยาสำหรับไม่ขมเกินไปนะครับใบคนทีสอนะครับใบคนทีสอ สังเกตยังไงนะครับ ถ้าดูรูปถ่าย ในวันสอบจะชัดกว่านี้นะครับ เวลามันไลฟ์ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับ สังเกตจุดสังเกตก็คือ ใบครับ ถ้าเป็นท้องใบเขาจะสีขาว นี่หลังใบมาก็จะเป็นกำมะหยี่โฟกัส เป็นกำมะหยี่แบบนี้นะครับ ถ้าเห็นเนี่ยผมจะหารูปใกล้ๆแบบนี้มาให้ดูนะครับ มันจะเป็น เหมือนมีฝ้าๆขึ้นมานะครับ นุ่มๆนะครับ ถ้าตัว ของเขาเนี่ยท้องใบนี่มันจะขาวแบบนี้เลยนะครับ ขาวๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ จะเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะครับ นุ่มๆแบบนี้นะ เห็นไหม ฝั่งหนึ่งสีเข้มเป็นกำมะหยี่ อีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นกำมะหยี่สีขาวๆนะครับ ใบมันจะมีสีต่างกันเวลารูปที่ออกข้อสอบ ผมก็จะเอาทั้งแบบหงายกับแบบคว่ำมาให้เห็นนะครับ สังเกตสีนะครับ ถ้าดู มุมไกลจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีสีขาวสีเข้มเห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจน ผมก็จะมีรูปซูมให้ดูนะครับ ถ้ามีใบเป็นกำมะหยี่นะครับ ประมาณ ไม่เกินนิ้วโป้งนะครับ ไม่เกินนิ้วโป้ง ประมาณเท่ากับเล็บเราเนี่ย นิ้วชี้นี่นิ้วชี้ผมนะ ก็คือใบคนทีนะครับ ใบคนที คนทีแบบนี้เขาเรียกว่า คนทีสอนะครับ ใบคนทีสอ คนนี้ขมบำรุงน้ำดีนะครับ คนทีเป็นคนดีบำรุงน้ำดี ชื่อมันบอกนะครับ ใบหมากผู้ตอนสดสีมันจะเข้มแดงนะครับ สีมันจะแดง สีมันจะแดง พอแห้งแล้วมันก็มีแดงเรื่อยๆนิดหน่อยนะครับ สี คล้ายๆกับใบจากใบเตยนี่นะครับ คล้ายๆใบจากใบเตยแบบนี้นะ แผ่นบางๆแบบนี้ ทั้งหมดทั้งมวลที่ออกสอบใบที่เป็นแบบนี้มีแค่ใบนี้แหละหมากผู้หมากเมียนี่แหละ แต่เวลาสอบผมจะออกแค่ใบเดียว ตอบเป็นหมากผู้หมากเมียมาก็ให้คะแนนนะครับ ใบทรงนี้แผ่นบางๆหน้าตัดเท่านี้ นะครับ วางดูเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ มีใบเดียวนะ หมากผู้หมากเมียนะครับ แก้ไข้แก้ไข้ หมากผู้หมากเมียแก้ไข้นะครับ แก้ไข้ หมากเมียจะเป็นแบบนี้ สีจะออกเขียวกว่า แต่เวลาสอบแล้วตื่นเต้น ผมก็เลยถ้างั้นตอบมาเถอะ ใบทรงเนี้ย นะครับ ในกลุ่มข้อสอบใบแบบสี่เหลี่ยมตัดแบบนี้นะครับ แผ่นบางๆแบบเนี้ย มีแค่2ต้น หมากผู้กับหมากเมีย แผ่นบางๆแบบนี้นะ เวลาเขาใช้ทำยาเขาก็ ใช้ ตัดมาทั้งต้นนะครับตัดมาทั้งต้นตากแห้ง ใช้ทั้งตัวผู้ใช้ทั้งหมากผู้หมากเมียเลยนะครับแก้ไข้หญ้าขัดมอนนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือจะมีรากแล้วมีรากฝอยๆแบบนี้นะครับ เวลา ลูบนะครับต้องสังเกตมีรากฝอยๆตรงรากของเขาก็จะมี เป็น รูตรงกลางนิดหน่อย รูแบบนี้มีหลายต้นนะครับแต่ว่า ต้นหญ้าขัดมอนจะรูเล็กหน่อยนะครับบางทีก็ไม่มีแต่ถ้ารูชัดเจนพวกทองพันช่างอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะจะรูชัดเจนมีเหมือนสำลีอุดเป็นฟองน้ำเป็นโฟมอุดอยู่ในรูนั้นนะครับแต่ต้นนี้ไม่ค่อยมีนะครับหญ้าขัดมอน หญ้าขัดมอนนะ มีใบแต่ใบเนี่ยสังเกตใบมันจะเล็กงั้นน่ะ ใบที่มันเต็มใบมันจะไม่ค่อยมีเวลาแห้งนะครับ อันนี้ใบเต็มใบเวลาแห้งมันก็เหลือแค่นี้ เหี่ยวเป็นแบบนี้ หญ้าขัดมอนจุดเด่นดูใบนะครับใบจะ กรอบ นะครับ เหี่ยวแห้งหดเข้าไป มีส่วนรากที่มีรากฝอยชัดเจน ทองพันช่างที่หน้าตาคล้ายๆกันไม่มีนะครับไม่มีกลุ่มรากฝอยตรงนี้นะ ไม่มีกลุ่มรากฝอยตรงนี้ นี่คือหญ้าขัดมอนนะครับขับปัสสาวะเหมือนกันนะครับ บางคนก็มาใช้เกี่ยวกับโรคตับเป็นแห้วหมู แห้วหมู ถ้าหักเดี๋ยวหักให้ดู ตรงกลางจะเป็นสีขาวข้างในของเขาเป็นแบบนี้ นี่นะครับเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับข้างใน ตัวนี้ แห้วหมูก็เล็บขูดๆตรงที่มันหักนะครับกลิ่นเขาจะขึ้นกลิ่นหอมนะครับชัดเจนขึ้นมานะครับแห้วหมูก็เป็นตัวยาขับลมบำรุงธาตุเนื่องจากในหัวที่ผมหักให้ดูนะในนั้นจะมีพวกน้ำมันกลุ่มน้ำมันหอมระเหยนะครับจะช่วยในการฆ่าเชื้อขับลมบำรุงธาตุได้ดี แห้วหมูก็เป็นตำนานเล่าว่าเป็นต้นที่ ฆ่าแล้วไม่ตายดึงออกมา ตากแดดไว้กำลังว่าจะเผา ยังเผาไม่ทันยังไม่ได้ทันเผามันก็งอกขึ้นใหม่ได้ เขาเรียกเป็นยาอายุวัฒนะ ที่มันไม่ตายนะครับหรือเอาไปต้มยาแล้วทิ้งหัวมันเนี่ยลงไป มันก็กลับงอกขึ้นมาใหม่ได้ เนื่องจากว่า เวลาเราปรุงยาน่ะ หมอยาที่ไม่ชำนาญ เขาก็ไม่ได้ทุบ ให้มันแตก นั้นเวลาไปต้ม ความร้อนมันเข้าไปไม่ถึงเพราะว่าเปลือกมันแข็ง ความร้อนเข้าไม่ถึงเปลือกแข็ง เวลาต้มเสร็จเอาไปโยนลงพื้น มันยังไม่ตายนะครับมันก็งอกแตกรากออกไปได้เหมือนเดิมนะครับดังนั้นถ้าเราต้มยาเสร็จแล้วเทลงไปต้นแห้วหมูขึ้นเหมือนเดิมแสดงว่าเราไม่ได้รับยา เราไม่ได้รับยาเพราะว่ามัน ยาไม่ออก ถ้ายาออกความร้อนเข้าไปถึง นะครับยาออกมาส่วนใหญ่แล้วต้นมันก็จะตายนะครับ นี่คือ แห้วหมูนะเทคนิคของแห้วหมู หญ้าแห้วหมูส่วนใหญ่ก็จะนำเข้าจากจีนนะครับถ้าเป็นแห้วหมูไทยจะหัวเป็นหัวมันคล้ายๆกันเลยแต่มันเล็กนะครับลูกเล็กๆที่เห็นลูกใหญ่ๆแบบนี้นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ ส่วนใหญ่แห้วหมูเครื่องยาที่ซื้อร้านยาจะมาจากเมืองจีนเห็นเป็นเหมือนรากนะครับเป็นข้อๆแบบนี้นะครับ เป็นรากเป็นข้อๆแบบนี้ สีออกจืดๆขาวๆนะครับ สีจืดๆขาวๆนะครับ จับมือไว้ก่อนมือสั่น เป็นเง่าเป็นส่วนของเง่านะครับ เป็นหัวใต้ดินนั่นแหละ เป็นส่วนของหัวใต้ดินนะครับ แข็งๆนะครับ เป็นก้อนๆแบบนี้ นี่คือข้าวเย็นใต้ส่วนใหญ่เราจะใช้ทั้ง2ตัวนะครับทั้งข้าวเย็นเหนือและข้าวเย็นใต้ในการรักษาพวกน้ำเหลืองเสีย โรคผิวหนังสะเก็ดเงินนะครับต่างๆก็จะใช้ตัวนี้นะครับแข็งๆแบบนี้นะครับ ดูวิดีโอย้อนหลังแล้วก็ดูภาพนิ่งประกอบน่าจะช่วยได้เนาะ ข้าวเย็นใต้ถ้าออกสีชมพูเรื่อยๆมาหน่อยนึงจะเป็นข้าวเย็นเหนือ พวกยามะเร็งต่างๆก็ใช้กันนะครับ ยามะเร็งเข้าข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้เขาจะเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นภูมินะครับแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันหน้าตาเหมือนอะไรเนี่ยหน้าตาเหมือนอะไรครับเหมือนบวบไหมพิมพ์มาได้ครับ
สมอเทศไหมคะ
คล้ายๆสมอเทศมีอีกไหมตอบว่าอะไร คล้ายๆสมอเหมือนกันนะคล้ายๆสมอในรูปผมจะผ่าให้แล้วกันจะได้ นะดูง่ายขึ้นเนาะ เม็ดหล่นมาแล้ว ถ้าสมอเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเดียว เป็นเม็ดใหญ่ๆอันนี้เป็นเม็ดแตกออกมาเป็นหลายๆเม็ด อยู่ในกลุ่มแตง นี่กลุ่มแตง ชี้ให้ดูก่อน นี่นะครับ นี่ผมจะผ่าแบบนี้ในรูปนะครับ จะมีเม็ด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  นะครับเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ ถ้าเป็นสมอแข็งกดไม่แตกแต่เนี่ยเอามือกดแตกเลยเนี่ยผมกดอย่างเงี้ยแตกเปาะออกมาอย่างเงี้ยเลยแตกง่าย ดูเหลี่ยมนะครับหัวท้ายขอบสันนูน นะครับดูอย่างนี้มันไม่ค่อยแข็ง นะครับ ตัวนี้ถ้าจะไปวัดกันลองไปวัดดูกับสมอนะครับ กลุ่มพวกสมอเทศนะสมอเทศจะเหลี่ยมขึ้นไม่สันไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับ ถ้าสมอดีงูเหลี่ยมแบบนี้แหละแต่มันดำเลยสมอดีงูดำ ตัวนี้คือ กลุ่มแตงนะครับ กระดอมนะครับกระดอม กระดอมขมแก้ไข้นะครับ กระดอม กอไก่กระดอมจำพวกเถาเครือนะครับ ลูกกระดอม มีใบแบบนี้อ่อนๆสีน้ำตาล ใบเบามาก ใบกรอบๆตัวเถา ผอมเล็กนะครับ เท่าไม้จิ้มฟันเล็กกว่าไม้ขีด เล็กกว่าไม้ขีดไฟอ่ะก้านไม้ขีดไฟก้านไม้ขีด มีแบบเล็กๆอย่างนี้ มี tendril งอๆนี่เห็นไหมเห็น tendril ไหมครับ tendril ที่งอๆโค้งๆนะครับ จุดเด่นของมันก็จะตรง tendril นี่แหละตัวโค้งๆงอๆโค้งๆงอๆแบบนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้ ต้นนี้คือ กลุ่มขมแก้ไข้บำรุงน้ำดีเหมือนกันนะครับ คือโคกกระออมนะครับโคกกระออม บางฤดูที่มีเม็ดนะครับเขาจะติดเม็ดมาด้วยนะครับ แต่รอบนี้เม็ด ไปไหนเอ่ยนี่เม็ดหรือเปล่า เม็ดดำๆมองเห็นไหม นี่ติดเม็ดรอบนี้ติดเม็ดมาด้วยเม็ดดำๆตัวนี้นะครับ ในรูปน่าจะมีอยู่สังเกตให้ดีๆนะครับ ติดเป็นเม็ด3เม็ดอย่างนี้นะ โคกกระออมโคกกระออมตัวนี้น่าจะตอบกันได้ตัวนี้คืออะไรเอ่ยอย่างเงี้ย
ฟ้าทะลายโจรเลยค่ะ
คือ
ฟ้าทะลายโจรค่ะ
จ้าฟ้าทะลายโจรจ้า อะแคนตาซี่นะครับเขียวๆมาแบบนี้เลยแห้งก็ยังเขียวตัวดอกตัวอะไรติดอยู่เห็นไหมครับแม่ตรงปลายดอกติด บางทีก็มีรากปนมา ใบเขียวๆแบบนี้ มีอีกอันนึงที่คล้ายกันนะครับก็คือทองพันช่างแต่ทองพันช่างนั้นจะมีจุดสปอตขาวๆด่างๆใบจะด่างๆนะครับใบจะด่างๆออกมา เห็นได้ชัดนั่นจะเป็นตัวทองพันช่างแต่ถ้าเขียวแบบนี้นะครับอีกแบบนึงเขียวแต่ใบจะกรอบคือเสลดพังพรนะครับไม่แข็งแล้วก็ตัวก้านมันก็จะกลมๆแล้วก็ตัวทองพันช่างก็จะมีด่าง แต่นี่ไม่มีด่างไม่มีอะไรนะครับ ฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจร ขมแก้ไข้เอามาแก้โควิดกันช่วงนี้นะ แต่อย่ากินมากเกินนะครับของขมมันมีผลต่อตับ ของขมมันจะเย็นโดยคุณสมบัติยาขม นะครับ ยาขมตาน้ำเต้ายาขมตาใบห่ออะไรพวกนั้นนะครับมันจะเป็นยาขม ตัวขมมันจะไปทำให้ปิตตะทำงานลดลงนะครับ ไม่ปิตตะทำงานมากเกินไปเวลาเราเป็นไข้เนี่ยร่างกายเราจะสร้างความร้อนขึ้นมาประโยชน์ของความร้อนปิตตะคือมันจะไปฆ่า กิมมิชาติหรือเชื้อโรคที่เข้ามาสู่ร่างกาย แต่ถ้าเชื้อโรคตายหมดปิตตะไม่ลงแสดงว่า ไข้ยังแฝงอยู่จมอยู่นะครับ หรือถ้ากิมิชาติมันมากร่างกายเรา สร้างไฟขึ้นมาต่อสู้แล้วก็ไม่ไหว ความร้อนมันขึ้นมาเยอะช่วงที่เป็นไข้เชื้อโรคมันเยอะ ตัวยาขมเนี่ยมันจะไปกิน แล้วกินเข้าไปมันจะช่วยทำให้ เหมือนเราต้มน้ำอ่ะน้ำมันเดือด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  แล้วน้ำมันจะแห้งหม้อจะพังเตาจะแตก ตัวนี้มันจะทำให้ชโลมไม่ให้ความร้อนมันลุกมากเกิน นะครับให้ปรับให้ไฟมันพอดี นะครับปรับให้ไฟพอดี นี่คือคุณสมบัติของยาขมแต่ถ้าขมมากๆเป็นไง เหมือนเราเอา แก้วร้อนๆกำลังแก้วกำลังเป็นไข้ใช่ไหมแก้วโดนความร้อนกำลังเป็นไข้ เหมือนเราไปกินหมูกระทะแล้วแก้วมันอยู่ใกล้ๆเตาอะ แล้วเราเอาน้ำแข็งใส่เข้าไปเทน้ำเข้าไปเลย ก็เหมือนเราเอาฟ้าทะลายโจรใส่เข้าไปมันเย็นมากแก้วเป็นไงครับแตก แก้วแตกเหมือนกันนะครับร่างกายเราถ้า มีความร้อนอยู่แล้วเราเอายาเย็นมากเกินไปใส่เข้าไป การปรับร่างกายมันไม่ทันนะครับมีผลต่อพวกกลุ่มไฮโปทาลามัสทำให้การปรับอุณหภูมิร่างกายฉับพลันเกินไปนะครับทำให้ช็อกได้นะครับการช็อกหรือเตามันแตกแก้วมันแตกอันเดียวกันนะครับอธิบายตามหลัก แพทย์แผนไทยตัวนี้จะต่างจากโคกออมแล้วนะครับโคกออมใบเขายังเป็นแผ่นแต่ถ้าใบกูดๆงอๆเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็คล้ายๆกับโคกออมแหละแต่ว่า มันจะมีโค้งงองโค้งๆลักษณะโค้งๆนะครับ ไม่มี tendril เลยสังเกตนะครับ ตัวงอๆที่เป็นขอมือเกี่ยวไปจับกับต้นอื่นเนี่ยไม่มี นะครับ มีใบแบบหงิกๆแบบนี้ หงิกงอแบบนี้ ใบหงิกงอแบบนี้นะครับ ใบหงิกงอแบบนี้นะหญ้าพันงู นะครับหญ้าพันงูแดง หญ้าพันงูมีพันงูขาวพันงูแดง ถ้าแดงมันจะออกเป็นน้ำตาลแดงเข้ม นะครับ ออกเป็นน้ำตาลแดงเข้มเลยนะครับหญ้าพันงูที่ดอกเขายาวๆขึ้นมาแล้วเราเอาไปเกี่ยวขาเพื่อนตอนเด็กๆอ่ะ เจ็บๆนะครับ หรือว่าเราเดินเข้าไปตามข้างถนน ต่างๆมันจะขึ้นมานะครับ ตัวนั้นนะที่เกาะลูดลงมานะครับ มีหนามตรงนะตรงดอกของเขาจะเป็นหนามเกี่ยวได้นะครับ หญ้าพันงู หญ้าพันงูขาวพันงูแดง มีพันงูเขียวก็มีนะครับ มี3พันงูนะครับ หญ้าพันงูขาวพันงูเขียวพันงูแดง แก้พวกวัตกิจฤดูขาวตกขาวนะครับ การตกขาวประจำเดือนมาผิดปกติ ยาในตำรับที่เกี่ยวกับประจำเดือนมาผิดปกติ มีตกขาวออกมา ตกขาวตกเขียวตกแดงบางทีตกแดงนี่อันตรายนะครับ ตกเขียวพวกแบคทีเรีย ตกเหลืองๆเนี่ยเกี่ยวกับไวรัส ถ้าตกแดงๆมากเนี่ยเกี่ยวกับอักเสบ มีเลือดออกสดนะครับ ถ้าเหลืองๆเนี่ยเป็นไวรัส ถ้าเขียวๆเป็นแบคทีเรียนะครับ แบคทีเรีย สังเกตดูให้ดีนะครับ เวลาถามคนไข้ ซักถามคนไข้ก็ให้ถามเขาด้วยว่าลักษณะตก เมือกออกมามีเมือกติดไหมนะครับ ถ้ามีเมือกติดนะครับ สีอะไรมีกลิ่นไหมหญ้า พันงูเนี่ยจะเป็นตัวแก้ได้ดีมากนะครับ เป็นยาที่ ราคาค่อนข้างถูกแต่สรรพคุณดีมากนะครับ ใบใหญ่ใหญ่เท่าฝ่ามือ ใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ประมาณเท่าฝ่ามือนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มใบอินทนินน้ำนะครับ อินทนินน้ำ อินทนินบก หน้าตาคล้ายๆกัน เป็นใบแบบนี้ ดูก้านใบ ดูเส้นใบของเขานะครับ มันจะออกไม่ตรงกัน เวลาเราดูต้องดูให้ละเอียด ใบรูปหอกมันไม่ได้เรียว ปลายไม่เรียว เป็นแบบวงรีเลยแหละ เป็นวงรี นะครับ ดูตรงเส้นใบนะครับ มันจะออกไม่ตรงกัน เส้นใบจะออกไม่ตรงกัน นะครับ เป็นร่างแหเล็กน้อยเนาะ เป็นร่างแหเล็กน้อย ถ้าเจอในรูปข้อสอบก็จะประมาณเนี้ย วางเป็นใบแบบนี้ให้ นี่ด้านนี้เป็นสีนี้ วางเป็นสองด้านให้ดูแบบนี้ ใบไม้ที่ทำเป็นยามีไม่กี่ต้นนะครับ มีไม่กี่ต้น อินทนินก็อยู่ในตัวหนึ่ง อินทนินก็เป็นยาอยู่ในพวกกลุ่มยาเบาหวานนะครับ ลดน้ำตาลในเลือด มีใบสัก ใบอินทนิน มวกขาว มวกแดง ข้าวเย็นเหนือ ข้าวเย็นใต้อะไรพวกนั้นนะครับ ตอนนี้เราจะเจอใน เวลาเราไปกินตามร้านอาหาร แต่ว่าเขาจะบดเป็นอันเล็กๆแล้ว บดเป็นชิ้นเล็กๆ
ใบกะวานเหรอคะ
bay leaf กวานเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องพยายามจำให้ดีๆนะครับ ถ้าเป็นลูกกวานเนี่ยจะได้จากพวกขิงข่านะครับ แต่ถ้าเป็นใบกวานตัวนี้ที่ใส่ในแกงมัสมั่นแกงอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นใบจากต้นเบ มาจากทางแอฟริกานะครับ ต้นเบนะครับ หรือว่า bay leaf นะครับ bay leaf สปาเกตตี้หรือพวกอะไร พิซซ่าอะไรพวกนั้นนะครับ ที่จะเป็นใบที่เขาบดแล้วนะครับ แล้วก็หมุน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 โรยหน่อย นะครับ นั่นก็คือตัว ใบกวาน ไม่ได้มาจาก ต้นเดียวกันกับลูกกวานนะครับ คนละต้นนะ แต่ว่าสรรพคุณขับลมเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามีน้ำมันหอมระเหยนะครับ ก็จะช่วยให้ ขับลมบำรุงธาตุได้นะครับ จะเจอในพวกเครื่องแกงต่างๆ ที่เขาใส่ไว้เป็นซองเล็กๆนะครับ เป็นซองเล็กๆขาย เนื้อตุ๋น ทำก๋วยเตี๋ยว อยู่กับพะโล้ ไออบเชยอะไรพวกนี้นะครับ bay leaf ใบเหมือนใบมะขาม แต่ว่า ใบมันเล็ก ใบมันเล็กนะครับ มีหญ้าปนมา ดูก้านใบเห็นไหมอันเล็กๆ เล็กโฟกัสไม่ได้แหละ ใบจะหายไปหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าใบมันเหมือนใบมะขามแต่เล็กมาก นะครับ ก็เหลือมา เป็นแบบนี้ ดูเขามีก้านติดนะครับ มีก้านติดแบบนี้นะ กิ่งก้านเยอะหน่อยนะครับ สีออกน้ำตาล เปลือกของราก เปลือกของต้นมันเป็นน้ำตาล ข้างในมี ออกสีขาว นะครับ ในออกเป็นสีขาว ต้นนี้คือลูกใต้ใบ ต้นหนึ่งที่ยากเหมือนกันนะ ลองดูให้ดีๆนะครับ หน้าตาว่านั้นมีกิ่งก้านออกมานะครับ แต่ถ้าเป็นพวกหญ้าก่อนหน้านั้นนะ มันจะเป็นเถาออกไปเลยนะครับ ไม่มีกิ่งก้านแบบนี้ เหมือนลูกใต้ใบนะครับ ลูกใต้ใบกับหญ้าใต้ใบเวลาแห้งยากแยกไม่ได้ นี่ใบพิมเสนนะครับ ใบพิมเสนลักษณะของใบถ้าเป็นยังสดอยู่เขาจะเป็นแฉกๆไม่เป็นระเบียบนะครับ แฉกๆพอมันเหี่ยวแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เหี่ยวเข้ามา ตรงก้าน ตรงต้นเขานะครับ มีจุดขาวๆปะปลายเล็กน้อยนะครับ ใบพิมเสนก็เป็นยาเย็นนะครับ อยู่ในพวกยาเขียวหอมลดไข้ดับพิษร้อนนะครับ โคกกระสุนนะครับ เนื่องจากใบเขามีขนาดเล็ก ก็จะเหี่ยวไปแล้วนะครับ เขียวเข้มๆ ดูที่ตัวต้นเขานะครับ มีหนาม โค้งๆ เหมือนหูฉลามเลยเนาะ มีหนามแบบนี้นะครับ จุดเด่นของเขานะครับ หนามเขาคม บางส่วนก็จะเป็นพวกลูกก็จะมีหนามเหมือนกันนะครับ โคกกระสุนดอกแบบเหลืองๆนะครับ หรือกาบินหนีนะครับ เวลานกกาต่างๆ บินมาเหยียบลูก เขาตกใจเขาบินหนี เขาเรียกว่ากาบินหนี เป็นพวกยา ดับพิษร้อนนะครับ เกี่ยวกับโรคตับแก้ปิตตะต่างๆนะครับ ชะพูก็สังเกตที่ตัว ต้นของเขานะครับ แห้งๆเป็นเหลี่ยมนะครับ ก็ มีเส้น นะครับ เป็นเส้นๆลายๆด่างๆ นะครับ เป็นร่อง นะครับ จุดเด่นของเขานะครับ สังเกตที่ต้นเขาได้นะครับ หรือส่วนรากเขาก็เหี่ยวเหมือนกันนะครับ ช้าพลูเป็นตัวยาประจำชาติน้ำนะครับ อยู่ในยาเบญจกูล ดีช้าสะเจขิงนะครับ บำรุงธาตุครูนะครับ ดูลักษณะขอบใบจะเป็นหยักๆฟันปลา ตัว ต้นของเขานะครับ เวลาแห้งก็จะมีรูแบบนี้นะครับ แห้งแล้วมีรู นะครับ เป็นสีน้ำตาล ตรงกลางจะเหี่ยวลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงตัดแนวจะบานออกเล็กน้อยนะครับ เป็นจุดเด่นที่มองเห็นได้นะครับ ลักษณะของใบก็จะเป็น ฟันปลาขึ้นมานะครับ เป็นขอบ ต้นสดเขาก็เป็นเหมือนกันครับ พอแห้งมาก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ครูเป็นยาขับปัสสาวะนะครับ ครู เจอขู่จนฉี่ราดแก้ปัสสาวะครับผม